มาครับ สวัสดีครับ สวัสดี ISUZU เซลปุ้ยทุกท่านนะครับ เตรียมส่งมอบอีกหนึ่งลำนะครับสำหรับเจ้าตัว Spark สามจุดศูนย์ นะครับ ในตัวคอกซิ่งนะครับ วันนี้นำมารีวิวก่อนส่งมอบนะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งฟิล์มนะฮะ ตัวที่เรากำลังจะรีวิวนะครับ เป็นเจ้าตัว All New ISUZU นะครับ Spark สามจุดศูนย์ นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ มาพร้อมกับชุดคอกนะครับ หัวสแตนเลสนะครับ ข้างๆเป็นเหล็กนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับโปรโมชั่นที่จัดอยู่นะครับ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ได้ออปชันนี้เลยนะครับ เราทำ นะครับช่วงล่างกับอู่ช่างตั้มเพลาลอยในกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ชมนะครับ อุปกรณ์ที่แต่งเพิ่มเติมมีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ที่แต่งเพิ่มเติมมีอะไรบ้างนะครับ นะครับ ก็ แต่งค่อนข้าง ที่จะเยอะนะทำช่วงล่างนะครับ อัปเกรดช่วงล่างใหม่นะ เรื่องของแหนบเรื่องของเพลานะครับ แล้วเรื่องของคอกนะครับ ตัวนี้ดามกระบะมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ตัวนี้ดามกระบะมาให้เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ดามกระบะมาให้เรียบร้อยเนาะ ตัวรถก็เป็นตัวรถ ISUZU นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ นิยมนะครับ ถือว่านิยมนะครับ นิยมมาทำเป็นตัวคอกเนาะ เรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ เนี่ย ถือว่าที่สุดแล้วของ ISUZU นะครับ อยู่มากับ ISUZU ยาวนานมากนะฮะ ยาวนานมากนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ล้อแม็กนะครับ ซี อี มาให้ด้วยนะครับ สเต็ปนี้เลยนะครับ รวมกับโปรโมชั่นนะ แคมเปญโปรโมชั่นนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ได้ล้อนะครับ ล้อหน้าแบบนี้นะครับ ล้อหน้าแบบนี้นะ นะครับ ในส่วนของเพลา นะครับ ด้านหลังก็เป็นยางบรรทุกนะครับ เป็นยางมิชลิน นะครับ เป็นยางกับบรรทุกมิชลินนะครับ ไฮไลท์สำคัญนะครับ สเต็ปนี้นะครับ ทำโดยอู่ช่างตั้มเพลาลอยซิ่งนะครับ อยากรู้ต้องสัมผัสนี่นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมระบบช่วงล่าง อัปเกรดนะฮะ ช่วงล่างก็ทำมาอัปเกรดมาค่อนข้างที่เยอะนะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ แหนบหูนะครับ เราทำมาจากสามมิตรเนาะ ตรงเตงบูทเหล็กนะครับ เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับ โช้คนะครับ บรรทุกนะครับ สิบหกมิลนะครับ ทำมาให้นะครับ นี่นะครับ แหนบถือว่าตัวนี้ทำมาได้ดีนะครับ ก็บรรทุกน้ำหนัก สเต็ปนี้บรรทุกประมาณห้าตันนะ สเต็ปนี้บรรทุกได้ห้าตันนะครับ สบายๆนะครับ อืม ตัวนี้เราก็มีเรื่องของใบวิศวะรับรองด้วยจดทะเบียนได้นะครับ ปกติเลยจดทะเบียนได้ปกติเลย นะครับทำโช้คมาให้ทำอัปเกรดแหนบมาให้เปลี่ยนเพลาลอยมาให้ นะครับ นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามเป็นโปรโมชั่นได้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นนะ นี่ทีมงานช่างตั้มเพลาลอยนะครับ ออปชั่น นะครับ แผงข้างเป็นเหล็กนะครับ งานเหล็กนะครับ แบบนี้ดามกระบะเรียบร้อยนะครับ หัวเป็นหัวสแตนเลส นะครับ เป็นหัวสแตนเลสแบบนี้นะครับ ติดฟิล์มนะครับให้ด้วยนะครับ ออปชันนี้ติดฟิล์มให้ด้วย นะครับ มีใบวิศวะรับรองนะครับ จดทะเบียนได้ตามปกติเลย นะครับ จดทะเบียนได้ตามปกติเลยนะครับ นี่นะครับแม็กเลนโซ่สิบห้าถือว่าสวยนะ ตัวงานของเลนโซ่แม็กหลังนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ในกิจการของท่านหรือ <coughs> วิ่งขนส่งผักพืชผลนะครับ ตัว ISUZU ก็แต่งสวยละหลักๆนะฮะแต่งสวยวัยรุ่นนิยมวัยรุ่นชอบ นะครับ แต่งสวยวัยรุ่นนิยมวัยรุ่นชอบนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นเนี่ย บอกว่าเด็ดมากนะครับ ใช้เงินดาวน์ เก้าพัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่งอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นิดๆนะครับ เจ็ดปีสบายๆนะครับสำหรับคอกซิ่งอ่ะ วิ่งงานรอบหนึ่งก็กำไรดีนะครับ ถือว่ากำไรดีมากนะครับ กำไรค่อนข้างที่จะดีเลย ก็ฝากไปด้วยครับสำหรับ นะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากได้รถไปใช้งานนะครับ บรรทุกนะฮะ หนึ่งจุดเก้า สามจุดศูนย์ ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ วิ่งขนส่งในเมือง หนึ่งจุดเก้า ตอบโจทย์ได้มากกว่านะครับ ประหยัดน้ำมันกว่าเนาะแต่เราวิ่งแบกบรรทุกหนัก สามจุดศูนย์ ก็เป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับ เพราะเครื่องยนต์ตระกูล สี่ เจ เจ Gen สอง แล้วนะครับ สี่ เจ เจ เนี่ยอยู่กับ ISUZU มานานมากนะฮะ ก็บ่งบอกถึงความคงทนนะครับ ของเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายนะครับ ตัวนี้เราอัปเกรดช่วงล่างมาให้ด้วยนะครับ พร้อมโปรโมชั่นแบบนี้เลยนะครับ รับจัดสัญญาไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็ เข้ามาสอบถาม step นี้ได้นะครับ หรือต้องการ step อื่นก็สามารถเข้าสอบถามจำเป็นอาจจะไม่ต้องแต่งเต็มแบบนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องแต่งเต็มแบบนี้ก็ได้นะ จะแต่งแค่คอกนะครับอ่ะ คอกซิ่งอย่างเงี้ยคอกเนี้ยก็ประมาณ สองหมื่น เซตนี้ สองหมื่น อ่ะเดี๋ยวผมบอกราคาให้แล้วกัน นะครับ เซตคอกนะครับ ตัวนี้ สองหมื่น เนาะ แม็กบรรทุกวงละ ห้าพัน นะครับ จะใส่แค่แม็กก็วงละ ห้าพัน นะครับ นี่ ยางนะครับ สองห้าเจ็ดสิบห้าสิบห้า นะครับ อีกเส้นละ ห้าพัน สองข้างก็หมื่นหนึ่ง นะครับ ล้อกับยาง นะครับ สองวงวงละหมื่น เท่ากับหนึ่งหมื่นละกันนะครับ เอาเข้าใจง่ายๆเนาะ มีอะไรอีกอะ ตัวนี้ก็ดามนะครับดามกระบะนะครับบนล่างมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ล้อหน้าขอบสิบแปดนะครับ ล้อหน้าขอบสิบแปดแบบนี้นะครับก็วงละ แปดพัน นะครับวงละ แปดพัน พร้อม ชุดครอบนะครับแล้วก็ฝาครอบให้ครบเลยนะครับ มีให้ครบ <coughs> นะครับก็อีก step ด้านล่างช่วงล่าง นะครับ step นี้นะครับ แบกแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ step นี้เลยนะครับก็สามารถมาสอบถามได้นะ นะครับ แหนบหูสามมิตรก็ข้างละเจ็ดร้อยห้าสิบละกันนะครับตรงเตงบูทเหล็กนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ โช้คอัพนะครับแกนสิบหกมิลนะครับต้นละ สองพัน นะครับ ชุดไฟโช้คนะฮะ ต้นละ สองพันห้าร้อย นะครับ อืม นะครับก็เอามาให้ชมนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาสอบถามชมเกมโปรโมชั่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ISUZU เซลปุ้ยด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับไปแล้วครับขอบคุณครับ